No, don't report me, thank you.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาที่ร้านนะคะ นี่ก็ร้านก็จัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ เรียบร้อยเตรียมทำงานแล้ว เราเปิดมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ <laughs> วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ แต่ว่าจะมาเอาของที่ร้าน ก็จะดูเรียบร้อย <laughs> ตอนที่เราจะเปิดแล้วก็มาจัดโต๊ะอีกทีหนึ่งนะคะ เข้าเข้าไปดูในห้องครัวนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ของที่เราล้างแล้วก็ยังไม่จัด ตอนที่เรามาเปิดแล้วก็จะจัดให้เป็นระเบียบนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ได้เครื่องทำน้ำร้อนใหม่แล้วค่ะ <laughs> ก็จะในลักษณะแบบนี้นะคะ ว่ามันเวลาที่มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วมันเป็นยังไงค่ะ ข้างหลังนี้ก็แบบนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ให้คนเข้าไปนั่งนะคะ เพราะว่าโควิด <laughs> จะมีแต่อยู่ข้างหน้า แต่ก็เอาคนมาเยอะไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะข้างหน้า <laughs> ก็จะแบบนี้นะคะ
You know, look, pineapple things.
<laughs> วันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ดูว่าร้านเราเวลาที่สำเร็จแล้วเป็นยังไงเรามาถ่ายให้ดูนะคะ <laughs> ก็ยุ่งอยู่ทำประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์เลยค่ะกว่าจะเปิดได้ เมนูของเราก็จะมีแกงมัสมั่นมีผัดไก่เม็ดมะม่วง แล้วก็มีผัดไทย <laughs> มีแกงเขียวหวานก็แล้วแต่คนสั่งไก่กุ้งค่ะ แล้วก็มีพิซซ่า พิซซ่าหน้าก็จะตามแล้วแต่เขาสั่งนะคะ พิซซ่า แล้วก็มีพาสต้าก็จะมีโบโลเนสคาโบนาร่า แล้วก็มีเพอร์นี่ ของหวานเราก็มีบราวนี่ทีรามิสุ แล้วก็มีคัมบุรีนะคะ เป็นร้าน เป็นร้านอาหารไทยที่ไม่มีของหวานไทยขายนะคะ เพราะว่ามันหวานแล้วบางทีแขกเขาก็ไม่ชอบ แล้วก็ทำเป็นอาหาร เป็นของหวานแบบฝรั่งให้ฝรั่งทานนะคะ ก็ตัดออกไปเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าเราเราไม่มีคนมาช่วยทำงานเยอะ ก็ทำเองครอบครัวนะคะ ปีนี้มันหาคนทำงานยากก็จะทำเองทุกอย่างก็เลยจะต้องตัดเมนูให้เหลือน้อยลง <laughs> เท่าที่ทำได้ค่ะ แขกก็ยังเยอะ แขกใหม่แขกเก่าก็มาแล้วก็จองเยอะเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องระวังนะ เพราะว่าโควิดเนาะ แล้วก็ให้คนมานั่งทานเยอะๆไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องรักษาตัวเราด้วย <laughs> หวังว่าทุกคนคงจะชอบร้านของออนนะคะ <laughs> อาจจะไม่หรูหรานะคะ เป็นร้านคล้ายๆกับอาหารตามสั่งนะคะ <laughs> ตามสั่งบ้านเรานะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เพราะว่ามาโชว์ว่าร้านของเราเป็นยังไง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะจะลงคลิปให้ดูว่าเวลาเรามาเตรียมทำกับข้าว เราทำยังไงบ้าง ทำเยอะก็มีซอสมะเขือเทศอยู่ในสูตรด้วยนะคะ นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ออนมาลาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ